ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอ๊ตเสรีเนาะค่ะ ในรายการเกษตรอ้อเญาะแอะแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะ มื้อนี้แอ๊ตเสรีก็สิพาพี่น้องมารู้จักกับต้นไม้อีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะ ต้นนี้ก็คือต้นไกรยอดแดงเนาะค่ะเนาะ ต้นไกรยอดแดงนี่ก็เกิดอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศไทยล่ะค่ะ โอ้ คันแม่นผู้ที่มักบอนไซเนาะค่ะ เห็นต้นไกรยอดแดงนี่ก็โอ้โห ตาลุกวาวเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของต้นไกรยอดแดงเนาะค่ะเนาะ ต้นไกรยอดแดงนี่ก็จัดเป็นพรรณไม้ยืนต้นเนาะค่ะ เป็นไม้ผลัดใบขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะ ต้นก็จะเป็นพุ่มสวยงามเนาะค่ะ คันเราเด็ดใบเบิ่งนี่ก็สิมียางสีขาวเนาะค่ะ รากก็สิเป็นรากอากาศคล้ายๆกับต้นไทรอะค่ะ ต้นไทรต้นไกรนี่ก็สิคล้ายๆกันเนาะค่ะ แตกต่างกันที่ลักษณะของใบเนาะค่ะเนาะ ต้นไกรนี่ก็มีหลายชนิดค่ะ เทิงยอดดำยอดแดง แล้วก็ยอดเขียวเนาะค่ะเนาะ แต่มื้อนี้เราสิมารู้จักกับต้นไกรยอดแดงเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นใต้ใบเนาะค่ะ ลักษณะใบ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ ตรงปลายนี่ก็สิเป็นยอดสีแดงเนาะค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของไกรยอดแดง ยามเวลาผลัดใบเนาะค่ะ ใบอ่อนออกมาก็สีแดงสวยงาม เนี่ยค่ะสิมีรากอากาศเนาะค่ะ ต้นไกรก็คล้ายๆกันเลยค่ะ กับต้นไทรเนาะ นี่ค่ะ อันนี้แอ๊ตเสรีว่าสิขุดเอาไปเฮ็ดบอนไซแต่ว่ามันติดกำแพงค่ะ ก็เลยบ่ได้ขุดเอายากค่ะ นี่ค่ะ รากอากาศก็สิออกแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้สิเป็นรากขนาดใหญ่เลยค่ะ ไปนำดินไปนำพื้น คันสิตัดออกก็ โอ้ มัน มัน มันลำบากเนาะค่ะ ก็เลยได้แต่เบิ่งเนาะค่ะ อยากได้ไปเฮ็ดบอนไซอยู่เนาะค่ะ การขยายพันธุ์ของต้นไกรนี่ก็เป็นเพาะเมล็ดก็ได้ค่ะ ตอนกิ่งปักชำก็ได้เนาะ แล้วก็ใบของไกรยอดแดงค่ะ ก็สิออกเป็นใบเดี่ยวเนาะค่ะ ออกเรียงเวียนสลับไป ลักษณะของใบก็สิเป็นคล้ายๆรูปวงรีอะค่ะ ต้นไกรนี่ก็สิมีผลมีหน่วยเนาะค่ะ เป็นคือจั่งหน่วย อ่า ของลูกมะเดื่อค่ะ คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าสิมีขนาด ขนาดเล็กกว่าเนาะค่ะ หน่วยน้อยกว่า ลักษณะของผลนี่ก็สิเป็นกลมๆเนาะค่ะ คือรูปไข่อะค่ะ หน่วยมัน หน่วยดิบก็สิเป็นสีเขียวเนาะค่ะเนาะ ถ้าหน่วยสุกแล้วก็สิเป็นสีออกน้ำตาลเนาะค่ะ ข้างใน ข้างในผลมันก็สิมีเมล็ดเนาะค่ะ สีดำอยู่เต็มไปเบิดเลยค่ะ ออกในช่วงเดือนมกราถึงเมษายนเนาะ ผลของต้นไกรเนาะค่ะเนาะ ประโยชน์ของต้นไกรก็มีเด้อค่ะ หน่วยสุกมันนี่ก็สิกินได้ค่ะ รสชาติคล้ายๆมะเดื่อเนาะค่ะ ถ้าไผเคยชิมมะเดื่อเนาะ หน่วยก็สิคล้ายกันเลย แค่มันน้อยกว่ากัน ก็สิเป็นอาหารของนกเนาะค่ะ ของกระรอกกับสัตว์ต่างๆเนาะค่ะ ใบอ่อนนี่ค่ะ สามารถนำมากินกับน้ำพริกได้ค่ะ รสชาติคล้ายๆใบขนุนอ่อนค่ะ เคยกินบ่น้อค่ะ กินแกล้มน้ำพริกเนาะค่ะ ตำเมี่ยงข่าจั่งซี้ค่ะ เข้ากันดีขนาดค่ะ กินกับเมี่ยงปลาแดกบองนี่ค่ะ ยอดแดงแดงอ่อนอ่อนซี้ค่ะ กินกับลาบก็ได้ค่ะ แซ่บ แอ๊ตเสรีกินเบิ่งก็สิเป็นออกมันมันนะคะ ติดฝาดนิดนึง คล้ายคล้ายกับใบขนุนเลยค่ะ คันไผเคยกินใบขนุนก็สินึกรสชาติออกเนาะ เอ่อ ต้นไกรนี่ค่ะ นอกจากเป็นอาหารของนกของหนูได้แล้วนี่ กินยอดกับ กับพริกกับแจ่วได้แล้วนี่ก็สามารถเอาไปเป็นบอนไซได้ค่ะ เฮ็ดเป็นไม้แคระไม้ประดับก็ได้เนาะค่ะเนาะ สวยงาม มีเอกลักษณ์ค่ะเบิ่ง จากที่สังเกตเบิ่งนี่ก็สิงามเลยค่ะ เสียดาย ตองามเนาะค่ะ ฟอร์มก็สวยแต่ว่ามันเอายากค่ะ อยู่ติดกับกำแพง นี่ค่ะ ลักษณะใบคล้ายๆกันเลยค่ะ ถ้าเป็นต้นไทรเนาะมันสิกลม ถ้าเป็นต้นโพธิ์นี่ก็สิออก เอ่อ คือรูปหัวใจอะค่ะ ต้นไกรนี่ก็สิเป็นวงรีเนาะค่ะ วิธีสังเกต ต้นโพธิ์ต้นไทรต้นไกรต้นกลางเนาะค่ะ อันนี้ต้นไกรก็สิเป็นมีเอกลักษณ์ ยอดยอดดำก็สวยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอ๊ตเสรีจะถ่ายยอดดำมาให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็ถ่ายยอดแดงก่อน อันนี้ก็เป็นต้นต้นน้อยมันค่ะ แอ๊ตเสรีก็สิถอนไปปลูก นกก็สิอาจมาขี้ไว้แถวนี้ค่ะ มันก็เลยเกิด เอาบ่หันเอาต้นใหญ่บ่ได้บัดนี้ก็สิเอาต้นน้อยเนาะค่ะ ไปชำเฮ็ดฟอร์มของบอนไซเนาะค่ะ ไม้แคระ เอาสะสมไว้ค่ะ ไกรยอดแดง หายากค่ะ ส่วนใหญ่สิมีแต่แบบธรรมดาเนาะค่ะ ยอดดำกับยอดแดงนี่ก็สิหายาก แอ๊ตเสรีก็ได้แล้วค่ะนี่ ได้ต้นน้อยมัน เอาไปชำใส่กระถาง เนี่ยค่ะ พี่น้องก็ลองสังเกตหาเบิ่งเด้อค่ะ ถ้าเห็นก็เอามาเฮ็ดบอนไซได้ค่ะ สำหรับมื้อนี้แอ๊ตเสรีก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ